รถเข็นผู้ป่วย ซีเนียร์ แคร์ รุ่น เมอริท เกรดพรีเมียม ถูกออกแบบให้เหมาะกับการใช้งานที่หลากหลาย ตอบโจทย์สำหรับผู้สูงอายุ หรือผู้ป่วยที่มีปัญหาด้านการเดิน ได้ทำกิจวัตรประจำวันได้สะดวกมากยิ่งขึ้น โดยโครงสร้างรถเข็นผู้ป่วย รุ่น เมอริท ผลิตจากอลูมิเนียมอลลอย แข็งแรง น้ำหนักเบา เพียง สิบหก กิโลกรัม สามารถรองรับน้ำหนักผู้นั่งได้ถึง หนึ่งร้อย กิโลกรัม ส่วนเบาะนั่งมีความหนาและกว้าง ทำให้นั่งได้สบายเป็นเวลานาน มาที่ตัวล้อ ล้อหน้ายางหนา พี ยู ป้องกันการลื่นไถล ส่วนล้อหลังขนาดใหญ่ มีวงแหวนช่วยเข็นสำหรับผู้นั่ง สามารถเข็นเองได้อย่างอิสระ เสริมความปลอดภัยด้วยเบรกมือด้านข้าง จับถนัดมือ สำหรับการขึ้นลงรถเข็น สามารถเปิดที่วางแขน และเก็บที่วางเท้า ช่วยให้ไม่ขวางการขึ้นลงของผู้ป่วย อีกทั้งรถเข็นผู้ป่วย รุ่นเมอริท สามารถโดนน้ำได้ ไม่เป็นสนิม ส่วนเบาะตรงกลาง ถอดออกได้ เพื่อนั่งเป็นรถขับถ่าย คล่อมชักโครก หรือจะใช้เป็นรถนั่งถ่ายก็สะดวก เพราะมีถังรองขับถ่าย ที่มาพร้อมฝาปิด ป้องกันกลิ่นและแบคทีเรีย รถเข็นผู้ป่วย ซีเนียร์ แคร์ รุ่นเมอริท สามารถถอดชิ้นส่วน เพื่อพกพาไปใช้นอกสถานที่ และประกอบได้ด้วยตนเอง ให้ผู้ป่วยและผู้ดูแลได้ใช้ชีวิตประจำวันได้สะดวกมากยิ่งขึ้น ทั้งในบ้านและนอกบ้าน กับรถเข็นผู้ป่วย ซีเนียร์ แคร์ รุ่นเมอริท เกรดพรีเมียม สนใจติดต่อ ศูนย์รถเข็น ซีเนียร์ แคร์ โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด แปด แปด เก้า ศูนย์ แปด หรือ ไลน์ แอท เฮลท์เทค